Star ยาวๆครับผมก่อนอื่นดูอาวุธก่อนครับ
ไต่แคมป์ไปให้ถึงแบบว่าโซนภูเขาไฟก็แล้วกัน
ปืนอะไรวะ
โอเคงั้นส่วนฉันจะทำสิ่งอำนวยความสะดวก
จะทำจะทำดีนะเฟ
อะไรนะ
ลูกซองอันนี้คือลูกซอง
สะดวก
มาโอเคไป
ฝากเรื่องการหาอาหารด้วยนะฉันไม่อยากหิวตาย
ได้เลยนี่ฉันกำลังจะสร้างแปลงผักแล้วทีนี้
M14 ผมไม่ค่อยจำชื่อปืนผมเลยเล่น ดีมีเข้าตัวให้
ไป
เอาละฉันกำลังเก็บไม้ให้ได้เยอะที่สุด
แล้ว
วันนี้เป็นอะไรกันนะพวกเรา
เลย ลิ้นพันไม่พอติดอ่างด้วยตอนนี้
หา อะไร
เอาละลงแปลงผักไปเลย2 ล้านแปลง
ใช่ ดื้อ
เติมไปเลย2 ล้านไม้
เออโหดเกินนะเนี่ย
ผมหยิบปืนมาผิด
ขนาดเติมขนาดนี้ยังไม่เต็มเลย
เอาล่ะตอนนี้อาหารก็เกือบจะพอแล้วส่วนที่เหลือขอเฉาะเอาเนื้อมาทำเป็นอาหารชิ้นแรกๆหน่อยได้ไหม
มันอยู่ไหนวะไม่เคยดูเลย นี่แหละ
เพราะว่าตอนนี้ฉันหิวมากเลยติ๊กกี้นายไม่หิวหรอ
ตอนนี้ก็เกินครึ่งหลอดแล้วเอเจ
ผมเอาสไนกันเหนียวกันหน่วงหน่อย
อ๋อยังได้อยู่ถือว่ายังได้อยู่
แต่ฉันกำลังทำงานอย่างขมักเขม้น
โอเคถือว่าทำงานได้ดี
แนะนำครับเซตนี้แนะนำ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 
ดีใจกันเลยทีเดียว
ใช่ทำงานแบบใช้ใจกันเลยเอาละพวกมันใช้สิ่งที่มี
คูณล้านล้านลอยลอยลอยล้านล้าน ผมแนะนำแบบ
สิ่งอำนวยความสะดวก
แนะนำคูณ
สะเดือก
สะดวกฉันพูดถูกแล้วนี่ที่ยิงถังน้ำมันไว้ยิงนกเลยติ๊กกี้ต้องพูดเพลงให้ถูกต้อง
1,000 ล้าน มาดูกัน
จึ๊บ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 เอ้ยแคปเต็มแล้วนี่นะเอเจ
ก็เต็มแล้วนะสิฉันไม่ได้บอกฉันหลอกให้นายไปหาไม้มา
อ้าวเฮ้ยโอ้โหอย่างนี้ก็ได้เหรอ
ใช่แล้วเอาล่ะต่อไป
ผมกดรับรัวๆเลย
งั้นครับที่ไหน
ถ้าแคมป์เต็มแล้วแล้วก็ฉันออกไปตามหาโซนภูเขาไฟก่อนเลยแล้วกัน
โอ้ยนายเอาที่ภูเขาไฟมาทำไม โอ้ย
โซนภูเขาไฟเอ้ยเดี๋ยวกลับบ้านก่อน
เอ้ยสโคปผมเป็นแล้วช่วงนี้
ก่อนหน่อยเจ๊
นายไม่มีนะก็ติดมือสักอันหนึ่งน่าจะได้หนึ่งชุดนะ
มันค่อนข้างแหลกรอบที่แล้วผมจะอัดคลิปแล้วเน็ตมันขึ้น 999
โอ้โหหัวหมานี่ไงหัวบ้าน
โอเคมีหนึ่งชุดแล้วให้นาย
เจ๋งแจ๋วเลย เออ
เอาไว้ตรงไหนนะชิกกี้แม่ไว้ข้างใน
ไปดูเลย
ยิงไปตรงไหนนะมันผิดพลาดตรงไหนหรอมันควรจะยิงหันหน้ามาทางนี้ไม่ใช่หรอ
ไปแล้วเอเจฉันไปหาสิ่งที่เรียกว่าโซนภูเขาไฟดีกว่า
ผมขอคนละ 1 ไลค์ได้ไหม
มุ่งหน้าไปทางเหนือแล้วจะเจอกับสิ่งที่เจ้าปรารถนานี่เป็นแม่หมอ
ขอคนละ1 ไลค์ขอคนละ1ไลค์
เจอของเราเอเจ
เฮ้ยทำให้เจอ
ฮะคน อะไรวะ
ฉันบอกว่ากินมันไปด้วยงั้นเดี๋ยวฉันเคลียร์พื้นที่ให้แถวนี้ก็แล้วกัน แล้วปลูกต้นไม้
ผมไม่เห็นตัวมันไง
ได้เอเจ
คนค่ะ
งั้น
แล้วว้าว
เอามาดิ
อย่าไปใจสั้น
โอ้ย
เจอแล้วหนึ่งอย่างเอเจ
What the hell
แล้วแต่มันจะสร้างปราสาททำไม
ว้าว
อุ้ยอีกนิดเดียว คนดูดูยาว
โอ้
พูดตรงนั้นเริ่มที
ที่แต่ว่าไม่สนุก เจเออแต่ว่าคำถามเดียวเลยมันสามารถกลับไปได้ไหมเนี่ย
โอ้ยนายลองดูก่อนชิคกี้
แล้วฉันลากมันโอ้
โอ้ โห
ว่ามันติดลาวาไปด้วยนะเอ็นเจ
ไม่เป็นไรชิคกี้ ลาวาก็แบบว่ายืนอยู่แล้วเลยมันก็ต้องแบบว่าแฟนตาซีนิดนึงแล้วป่ะ
โอ้จริงด้วยโอเคได้เลยเดี๋ยวฉันเอากลับไปนะครับเดินสำรวจก่อนว่ามีอะไรอย่างอื่นบ้าง
อีกร่าง
อีกร่างหนึ่ง
นายกลับมาแล้วจะต้องตกใจเพราะว่าฉันเคลียร์พื้นที่ให้นายไว้หมดแล้ว
เอาเป็นว่าฉันก็เลือก อ้อมแล้วกันอ้อม
ขนาดนั้นเลย
เอาแหละตามมาเลย ว่าถ้าสมมติว่าเอ็นเจ
สามารถก๊อปปี้
มันไม่ขึ้นหัวครับผม
ไม่เป็นไรด้วยความพยายามของฉันฉันจะลากกลับไปให้
มันไกลอยู่นะชิคกี้อะไรมาเนี่ย
มาแล้วครับมาด้วยความเร็วสูงครับโอ้โหเขาสารเคลื่อนย้ายมาอย่างเท่เลย
ใช้สูตร
ทักษะการเคลื่อนย้ายของ
นี่
เราอะไรนะชิคกี้
เรียกมาถูกทางไหมตอนนี้ฉันยังไม่รู้เลย
ใค รยิงกูมึงยอมรับ
ไม่รู้ไหม
เอ็นเจจะมองเห็น
มึงยอมรับนะ
โอเค
กูเจอแล้วหนึ่งตัว
โอ้ แล้วเอาเจวิ่งไป
มาดิเอ้าโอ้ยโอ้ยหัวโคก
มันก็ต้องให้พื้นที่กำลังใจนะ
โอ้ฝั่งนู้นเหรอที่เธอ
ใช่แล้ว
โอ้อันนี้คือ สร้างป้อมสีน้ำ
อีกนัดเดียวครับ
ไม่เป็นไรนายจะได้ จริงจังเลยเอง
ว่าแต่เธอทำอาหารที่
ไม่แล้วนะสิที่อยู่ตรงนี้
ไม่ใช่เพียงแล้ว
<coughs> มันเป็นยังแต่เนาะ
ไม่ใช่ที่ควรจะเป็นแบบว่าคำพังเพย
โอ้ยเก่งภาษาไทยเนี่ยแต่ภาษาอังกฤษ
พังเพย
คำพังเพยอะไรของนายล่ะมันเป็นคำ เขาเรียกว่าเหมือนพังเพยเหมือนเป็นคำผิดอะไรก็มีตรงนี้
เฮ้ย
จะ
ใช่ไหมเนี่ย
เขาโดนลิขสิทธิ์ไหมเนี่ย
อะไรของเธอ
แต่มันป้อมแล้วรู้สึกมันได้
จะทำป้อมเรียบร้อยแล้วเหรอ
ใช่ทำป้อมมันได้แล้ว
โอเคเดี๋ยวฉันจะ
<coughs>
กำแพงเนี่ยไป ลาวาเลยด้วยแต่ว่า
โอ้ยได้เลยที่สามซา
ผมจะไต่ให้เป็น
เปลี่ยนสีด้วยหรือเปล่าไม่รู้เนี่ย
อันดับเท่าไหร่ไม่รู้
สิ่ง
เปลี่ยนสี
อ๋อโอเค
ไม่รู้สึกว่ามันเยอะ
มึงใครเนี่ยมึงฆ่ากี่คิวมึงฆ่ากี่คิวครับ ผมอยากรู้ว่าเขาฆ่ากี่คิววะ20คิว เหรอวะ ก็เจอแล้ว เอาคิวมาให้กูดิ
หายไปไหน
มึง
ใหญ่เกินเราหมุนแล้วมันหาย
มันใช้ skill ฆ่าผม
เฮ้ย
เจอกู
เอามาอย่างยากลำบากอย่าทำแบบนี้
ได้เลยเราไปใช้สีแบบง่ มันก็ปิดประตู อ๋อ โอเคฉันว่านะมันมืดพอดีเลย
ว่ามันมืดมองไม่ได้
อ๋อโอเค
กดอย่าลืมกด subscribe
แต่ หนูจะไม่ได้ มันจะเป็น
อย่าลืมกด subscribe
โอ้ อืม
อย่าลืมกด subscribe อย่าลืมกด
เลย
ฉันก็บอก
subscribe
แล้ววันนี้ก็จริงๆแล้วมัน
อย่าลืมกด subscribe
ไม่แต่ถ้าจะทำอย่างนี้ลาวาก็จะไม่ค่อยเห็นนะสิ
แต่จะกลัวลาวา
ระวังระวังสตูดหน่อยสตูดนี้เถอะ
ไม่มีมองไม่เห็น
โอ้ย
ดูก่อนไงก็ต้องมองให้
ขอสวดบทสวดแป๊บ <coughs>
โอเคข้างล่างแล้วก็
ขอได้ขอให้โดนขอให้ได้ขอให้โดนขอให้ได้
รู้
เจ
ขอให้โดนขอให้ได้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 ขอให้โดน ขอให้ได้ขอให้โดนขอให้ได้ขอให้โดน
เลย
ขอให้ได้ขอให้โดนขอให้ได้ขอให้โดน
แล้วโอเค
ขอให้
ขึ้น
เห็นไหมหน้าโดนเลย
ยอดมันพ่อจะเจออะไรวะเนี่ย
โอ้โหแร่เป็นลูกเป็นตรงแล้วใช่ไหมอ่ะ
มันเป็นใจ
นี่คือทางเข้าลาวาเราต้องทางเข้าไป
ผมตายรัวเลย อะไรวะ
เดี๋ยว อยู่
ใช่เราไม่กลัวเลย
เอ้ามันเอาบั๊กที่รักผมออกไปแล้ว
เข้า
มันเป็นบั๊กที่ผมรักที่สุด
หรือเปล่าคือมันจะไม่ได้
แต่ผมเล่นมา
ว่าพื้นเป็นไง
พื้นอะไรอะเจ
พื้น
ฉันยกพื้นกลับไปไม่อยากไหม
หิวเหรอหิวเหรอหิวเหรอ
ก็ดีแล้ว เราเอาปิดมือมาด้วย
อย่ามาซ่า
ไม่มีลาวา
เอาที่ไหนไม่มีลาวา
อ่ะ
เอานั่นสีพื้นเข้มหรือสีพื้นอ่อน
พื้นเข้ม
เอาสีไหน
โอ้ยหนอบักคัวนี่
ได้เลย
ได้แล้วได้แล้ว
ดูแล้วว่าพื้นนี้น่าจะได้อยู่
แต่ตอนที่เราปีนขึ้นไปเนี่ยตอนนี้เราเข้าไม่ได้แล้วนะเนี่ย
รับหลังไม่มีรับด้านหน้าไม่มา
หลังนะคะ
มา
นี่คือการ
เดี๋ยวเราเข้าใจ เอาล่ะฉันว่าเพื่อความสะดวกสบายเนี่ยก็จะทำให้นายบินได้อะ
โอ้โหถ้าได้ก็ดีนะเจฉันว่า
เฮ้อโดนฟาร์มาตบ
เฮ้ยมาเจอกันข้างล่างประมาณนี้ก็แล้วกัน
โอ้โหเจ
เจ๊บอกว่า
มาดิ
เอาพื้นมาให้กันแล้ว
ไหน
นี่อยู่ตรงนี้เองเจ
ว้าวฉันน้องดู
โอ้โอ้ my god เจเฮ้ยโอ้
ว้าวฉันน้องดู
โอ้ยกำลังมาตกเราโอ้โห
อ่ะสไปเดอร์แมน
เพราะว่ามันร้อนมาก
สไปเดอร์แมน
ออกไปเลย
เอาหลังจากเอาพื้นไปใช้ผม
เริ่มไม่ชิวแล้ว
ดีใจ
การไต่ระดับหนึ่งมันไม่ได้ยากนะคะมันไม่ได้ง่ายนะครับน้องๆ
มันไม่
มาดิมา
ใช่มันสุดยอดเลย
อย่างน้อยกูขอให้มึงตายก็พอ
ฉันเนี่ย
แต่ว่าฉันกำลังเอาของ
นักแข่งเหรอเออนั่นแหละ กูเอาอะไรไปรอด
นายก็บอกว่าของดีๆมาให้ฉัน
นี่ไง ก็นี่ เหมือนจะเป็นสิ่งที่เรียกว่า
โอ้โหอะไร
เปลือบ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 ปะจะปีมปลือปลือ
แผงเอ็นเจ
เจ็บ
เอาไปไว้ตรงไหนดีอะ
มึงเจอกูจะขึ้นไปแม่ง
เดี๋ยวค่อยว่ากันตอนนี้เรา
จากตรงทาง
ขอ ไม่ตายด้วย
อ๋อดี
แล้วก็ตายอย่างนี้ไม่ได้ดี
อ่ะไอ้สัตว์
นี่เดี๋ยวฉันเอาไปไว้ในแคมป์ก่อนแล้วกันนะไปไปมาๆนี่แผ่นดินนี่ส่งผลต่อการขยับตัวของฉันมากเลย <laughs> ชึบได้แล้วโอเคไว้นี้ก่อนเอาล่ะเรื่องกำแพงปราสาทเดี๋ยวฉันจัดการให้เอ็นเจไม่ต้องห่วง
ขอร้อง
แน่นอนฉันกำลังทำพื้นอยู่ในทำกำแพงไว้ก็แล้วกันปีเวอร์ปีอะปีอะปีเวอร์
ก่อนอื่นฉันต้องออกไปตามหาอุปกรณ์ที่ฉันต้องการในการทำกำแพงซะก่อน
โอเค เจอแล้วกูลงไปชาร์จ
แน่นอน
ไม่โดน
แน่นอนสุดยอดเลยเยี่ยมเลย
ไม่โดน
แต่ไม่ใช่ตอนนี้ได้ไหม
ไม่ใช่โดนไม่เหลือ
ไม่รู้ว่าจะหรือเปล่า
อ่ะอย่างนั้นมึงก็ตายอ่ะ
มา เรียงให้ตรงเพราะว่าปกติแล้วเราจะเรียงไม่ค่อยตรงเท่าไหร่เพื่อจะทำให้มันได้กับ perfect ไม่ไม่
พี่
perfect มันเบี้ยวเอง โอเคได้คุยกันโอเค
เชื่อไหมคำว่ากระสุนผมเป๋มีอยู่จริง
เอาฉันเจอสิ่งที่ฉันต้องการแล้ว
ผมเล็งมันถึงออกข้างครับผม
อยากเห็นจังนะว่ามันคืออะไร
มึงเจอปืนสกินก
ที่เราคุ้นเคย
ที่บอกว่าที่
ู สกิน
ชักโครก
ชักโครกตลอดเลย
อ้าวทำไมที่เราไปทำ
เอาว่านี่ฉันสั่งแล้วนี่สิ่งที่ฉันต้องการก็กำแพงเนี่ยมันก็คือสิ่งนี้ไงล่ะเอ็นเจ
อ้าวก็เลย
เข้ามาแล้ว
ไม่ใช่ของเสียงแล้วกดดันเลย
โอ้โหคือจะสามารถยืดมาแบบ นี้ได้เอ็นเจ
No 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 way no way yeah yes sir <laughs> มา
โอ้โห
มึงเอาจุดบักกูไปหมดไอ้
แล้วก็
GM
แบบนี้เองใช่ไหมเอ็นเจ
ผมไม่ระบุชื่อนะ
นี่โอ้โหเป็นไง
ผมไม่ระบุชื่อ GM คนไหนนะอาโตะเอ้ย
DIY สุดๆไปเลยเป็นไงล่ะ
สุดยอดเลยคิดได้ยังไงเนี่ย
แต่พวกที่ยิงกูกูจะเล่นแม่งหมดเลย
แบบนี้สุดยอดเลย
ขออภัยคำหยาบนะครับ
<laughs> มันดีหรือไม่ดีเนี่ยชมหรืออะไร
ชม
เอาล่ะเสร็จแล้ว
อืม
โอเคกำแพงอันอื่นใช่ไหม
ใช่แล้วว่าจะคิดอะไรเป็นยังไงบาง
เจอปืนกู
เห็นกล่องดำ
ขอให้มึงตายครับพี่
อ้วนๆ
โอ้ยเดียว
มึงจะตายมึงจะตายมึงจะตายเห็นไหมกูแก้แค้น
อ๋อนี่ขยายได้โอ้ยโอเคฉันสามารถขยายมาเป็นกำแพงแบบนี้ได้
มาดิ
แล้วต้องขยับไปข้างล่างนะชิคกี้
ทุกคนครับมันยิงเล็บขบตาย
ล้มอยู่ข้างล่าง
รอแป๊บนึงนะขยับแบบนี้หรือเปล่าเฮ้ยดีขึ้นไหมอ้วนเกิน
โนเวจุดปักกูไปหมด
มันไม่สามารถจะเอาให้มันเท่าๆกับของเขา
มันบ่สมมาตร
ดูได้ไหม
อันนั้นไม่เรียกเกินเอ็นเจนั้นเรียกฉลาด
ถ้าเกิดออกมาอีกนิดนึงก็ดีนะ
ออกเสียงตก
แล้วขยับให้แล้วโอเคประมาณนี้แหละชิคกี้
อย่ามาขัดขวางการฆ่า
เติมเต็มอีกสักนิดนึงได้ไหม เรียบร้อยโอเคเรียบร้อยนี่คือกำแพงว้าว
ว้าวโอ้โห มันก็ดูดีอยู่แล้วเนี่ยเอ็นเจ
มันสุดจะทนแล้ว
เลยอ่ะโอ้โหคิดได้ยังไงเนี่ยจะบอกแล้วไงสุดยอดเลยชิคกี้
ใคร
กล่องดำไงล่ะ
ใคร
ก๊อปก่อน
ใคร
โอ้โหมองไม่เห็นเลยอ่ะ
มืดตึบเลยเอ็นเจสร้างอะไรไม่เห็นเลยตอนนี้
เอาวางไว้ตรงนี้ก่อนก็แล้วกัน
โอ้โห
มึงใช่ไหม
คือมองไม่เห็นกำแพงปราสาทด้านบนเนี่ยเป็นลาวาอย่างเท่เลยเอ็นเจ
มึงเข้ามาเล
เจ๋งจังเลยมองไม่เห็นเลยก่อน
ย
โอ้โหกำแพงอันที่สองมาแ
ซิตี้ซิตี้ซิตี้
มาดิ
ไม่
เฮ้ย
เอเนี่ยของแต่งที่ไหนเนี่ย
ตอนนี้ขายอะไร
ว่าไปทางเนี่ยปูที่ฉันเอามาดีกว่า
ลาวามาที่ไหนเนี่ย
แท่นบูชาคืออันนี้หรือเปล่าที่ฉันเอามาเนี่ยไม่ใช่หรอ
ไม่ใช่แท่นบูชาไม่ใช่แท่นบูชาไฟ
อ๋อมาไม่ได้เอ็นเจ
ว้า ที่เรามาเริ่มสร้างหลังคากันเลยดีกว่าตามมาดี
โอเคเลยเรากำแพงเสร็จเรียบร้อยแล้วว่าแต่หลังคาครับอันนั้นคือหลังคาเหรอเอ็นเจ
ใช่แล้วทำเป็นสามเหลี่ยมแล้วก็สามเหลี่ยมเลย มันไม่ค่อยมั่นคงในการสร้างหลังคาที่คือนี้สถาน
ก่อสร้าง
อืม โอ้ แต่ว่ามันปรับไม่ได้
ไอ้พวก
มันตกด้วยแล้วกันนะด้วยความจำและการโฟกัสของพวกเราทำอะไรที่เราก็พอไม่ได้
กูจะบูทใบ ไม้ใส่ มาดิ
เหมือนกัน
กูร้านมั่ง
ที่เป็น
มึงไอ้งอก
เจ
ทุกคนดูนี่ครับผมโดนงอกยิง
เราจะใช้วิศวกรอย่างพวกเราให้ทำพอในการสร้างค่ะคุณหมอคะ
มันทำกู
ติดทำอะไรก็ไม่รู้
เฮ้ยโอ้โหอย่าดูถูกพวกเราเป็นวิศวกรจากฮอกวอตส์เลยนะ
ยิงได้ไงตัวกูยังเหลืองอลามอยู่เลยอ่ะ
แล้วแหละวิศวกรจากฮอกวอตส์ยังไงเรียนก็แค่เรียนไม่ต่างจากฉันที่แบบว่าเรียนด้านแบบวิศวกรต่อโมเดลกันดั้มมา
ของฉันวิศวกรเลโก้
วิศวกรเลโก้ฉันพยายามจะสติ๊กไปทำให้หลังคามันจะจบกันอยู่
มึงเจอกู ผมกำลังต่อไอ้
หวานมาก
ฉันว่าน่าจะยากเอ็นเจ
จิ๊กซอว์ในสมองอยู่แบบอิซางิโยอิจิ
สวยแล้วมันจะบรรจบไหมเนี่ย
จิ๊กซอว์ชิ้นสุดท้าย
คิดว่าน่าจะบรรจบได้อยู่นะ
มันบอกให้ผมยิงไอ้นี่ให้ตาย
แต่ฉันใช้แค่นี้ก็แล้วกันนะ
บรรจบไม่แน่ใจแต่ฉันว่าจบแน่จังหวะนี้
มา
ได้ละดีหลังคาตกแต่ง
ไป
เย
แล้ว
้ก็ไป
ดูบิ๊ก
ดี เย่ ป้าไม่ฉันว่าพอมีเจ้าเนี่ยจะทำให้เห็นว่าชัดเจนขึ้นว่ามันตรงหรือเปล่า
บอมบอมบิกุสบิกุส
ยิ่งมียิ่งเห็นชัดเลยว่าไม่ตรงเอ็นเจ
หมายถึงใช้เจ้านี่ไปดูได้อยู่นะจะได้ทำให้ตรงขึ้นยังไงล่ะเฮ้ยของฉันก็ตรงอยู่ฉันว่าถ้าเทียบกับของนายแล้วเนี่ยก็ตรงกว่าเยอะค่ะ
อืมฉันก็ว่าอย่างนั้นเหมือนกัน
มา
โอ้ยเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาเยอะเลยเนี่ยชิคกี้
มาดิ
คุณคิดว่าอย่างนั้นเหรอ
นายพูดแบบไม่มั่นใจเลยนะ
ผมสไนแม่นมาก ผมสไนแม่นมาก
อีกแล้วเนี่ย
เฮ้ยมันเป็นรูปเป็นร่างแล้วมันต้องแบบว่าตรง
มองด้วยอะไรบอกมาที
ผมสปุ่มไม่มีอินโทรตุริ
มองด้วยใจ
อ๋อโอเค
เว
ใจอย่างเดียวแล้วกัน
อืม
ไม่น่ารอดขั้นบันไดมาถึงก็แบบว่าปุ๊บปั๊บปั๊บขึ้นมา
โอเคฉันว่าฝั่งนั้นเสร็จแล้วเอ็นเจ
โอ้ยโอ้ยชิคกี้ระวังนะชิคกี้เออไม่ใช่หยิบเจ้านี่ไปเมื่อกี้ที่ถูกมันแย่งฉันเฉยเลยตกใจโอ้โห
ใครวะ มาร์คิวกระโดดเป็นลิงแม่ง
นี่มันไม่เหมือนปราสาทเลยมันเหมือนที่ทำบูชาอะไรสักอย่างอะฉัน
เสร็จแล้ว มา
จีนในภาษาจีนปราสาทแนวแบบญี่ปุ่น
เข้าชาร์จเข้าชาร์จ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 
โอเคก็จะเป็นการบูชาอะไรสักอย่าง
ไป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 
เรียบร้อย
สเต็ปมั่ว
แท่นบูชาตรงนี้คือการจับคนมาบูชายัญ
โอเคด้านบนก็เรียบร้อย
แม้ว่าหมาวิ่งเร็วกว่าลาแต่ลาชนะ เพราะลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ไม่ค่ะที่มันจะเป็นสี